รถครอบครัวนะครับ ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ในเรทฟรีดาวน์นะครับ ได้ Honda CRV Gen ห้า นะครับ Gen โฉมล่าสุดนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ เกียร์ออโต้นะ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับนะ แต่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะฮะ เพราะว่าราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเนี่ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ คันนี้บอกได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ได้ไปเนี่ย ใช้งานยาวๆนะ โคมไฟหน้าสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ ไม่มีริ้วรอยนะ ได้เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ สีเทานะนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับนี่ฮะ ไม่มีขี้กากขี้เกลื่อนเนาะ โคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ ชัดเจนนะ ไม่มีเหลือง ไม่มีกรอบ ไม่มีแตก ไม่มีร้าวนะ ได้ part เดิมรอบคันนะครับ เนี่ยฮะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะ เซ็นเซอร์ได้มารอบคันนะครับ นะฮะ เลขทะเบียนเนี่ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับนะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะ แม็กอัลลอยนะครับ ดำปัดเงานะครับ ได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อนะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นคีบระบายความร้อนด้วยนะ ก็จะมีประโยชน์ตอนที่ว่าขึ้นเขาลงเขาทางชันๆเราเลียเบรกแตะเบรกบ่อยๆนะ ถ้าไม่เป็นคีบระบายความร้อนเนี่ยผ้าเบรกจะไหม้ได้นะฮะ อันนี้ฮะ รถยังเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ล้าง ปรับสภาพนะฮะ นี่ให้ดูเลยนะ ว่าสภาพเข้ามาใหม่ๆเนี่ยสวยขนาดนี้นะ เดี๋ยวก่อนรับรถเนี่ยผมล้างทำความสะอาดให้อีกรอบนะ ยางได้เป็นกู๊ดเยียร์นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ด้านข้างนะครับ มีกาบประตูให้ด้วยนะ กัน พวกคราบยางมาตรงยางมาต่อยนะครับ ไฟเลี้ยวข้างหูกระจกนะครับ มีมาให้นะ เป็น Smart Entry นะครับ สองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่นะครับ มือเปิดเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ แล้วก็ตัว ที่ดูมีมิติขึ้นมากขึ้นนะ ก็จะเป็นคิ้วขอบประตูนะครับ รอบคันเป็นโครเมียมนะครับ นี่ฮะ ล้อไม่มีครูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะครับ สี่ล้อเลยนะ ลูกค้านะครับอ่ะมาชมด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้สี่จุดนะครับ นี่ฮะพร้อมกับตัวทับทิมนะ นี่นะครับสี่จุดเลยนะลูกค้านะ แล้วก็มีกล้องนะครับ ถอยหลังกล้องมองหลังด้วยนะครับ เห็นไหมนะน่าจะเห็นชัดเจนนะครับ ตัวโลโก้นะครับเป็นโครเมียมนะครับ คาดยาวเนาะไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ แบบเส้นนะ ชัดเจนนะครับ รูปทรงสวยงามนะ เป็นโฉมล่าสุดนะครับ เป็น Gen ห้านะครับ นี่นะฮะอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันก่อนดีกว่า นี่สภาพห้องเครื่องนะครับ ลูกค้า นะฮะ พาชมทีละจุดเลยนะน็อตไม่มีขยับนะฮะ นะฮะร่องรอยของน็อตไม่มีขยับนะซีลเดิมนะ แผ่นกันความร้อนนะฮะอยู่ดีอยู่เดิมนะครับ ไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยนะ นะครับซ้ายขวานะครับน็อตเดิมๆแท้ๆนะครับ นะฮะตัวหัวโช้คนะครับนี่ฮะ เอ บี เอส นะครับไม่มีร่องรอยการไขการงัดคันแงะนะไม่มีร่องรอยขยับนะครับตัวเครื่องนะครับแห้งๆเรียวๆเดิมๆเลยนะไม่มีคราบน้ำมันนะครับไม่มีร่องรอยซีลแตกท่อยางแตกนะสายฟงสายไฟท่อยางต่างๆเนี่ยไม่มีร่องรอยการกัดแทะของตัวหนูนะครับนะฮะ ได้ part เดิมแท้เดิมรอบคันนะลูกค้านะฮะโคมไฟหน้าเนี่ยเขารมดำมาให้นะนี่นะครับก็จะเป็นดีไซน์ของตัว CRV Gen ห้า นี้นะครับก่อนแท้เดิมนะ ได้เครื่องสภาพเดิมๆนะรถเข้าเช็คประวัติศูนย์ตลอดนะครับนะฮะ ไม่มีริ้วรอยเนาะ อ่ะมาชมที่ด้านท้ายกันต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาชมรอบคันนะฮะ ใครสนใจหาอยู่นะชมคลิปนี้ให้จบนะผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับอ่ะด้านท้ายนะฮะนี่ฮะมีสปอยเลอร์ท้ายนะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะแล้วก็มีเสาอากาศนะครับใส่เป็นครีบฉลามนะ ของเดิมนะเป็นของเดิมนะฮะฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะฮะ นะครับ เปิดปิดง่ายด้วยสัมผัสเดียวเนาะเป็นเอ่อ hands-free hands-free ด้วยนะครับนะเบาะท้ายเนี่ยสามารถพับได้นะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายเห็นไหมฮะมีปุ่มนะกดปิดได้นะครับ นี่ฮะ ได้เดิมรอบคันนะลูกค้า บอกเลยนะครับไม่มีร่องรอยการชนการงัดการแงะการแปะ การพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ นะฮะมีตัวฝาปิดให้ด้วยนะครับมีสำหรับวางของนะแล้วก็ยางอะไหล่นะครับนี่ ได้เป็นล้อแม็กนะครับลายเดียวกับตัวตัวรถเลยนะ นะครับล้อแม็กนะ นะครับนี่ฮะตัวพรมผ้ายางเนี่ยฮะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะเป็นเจ็ดที่นั่งนะลูกค้าพับเบาะเก็บได้นะครับได้ทั้งแถวสองและแถวสามนะนี่ฮะพับไปได้เรียบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับพับเรียบมาอย่างนี้นะก็ก็สไลด์ได้เลยนะครับนี่ฮะได้ทั้งสองฝั่งนะลูกค้านะครับ สามารถเพิ่มพื้นที่วางสัมภาระได้เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์จริงๆนะครับจากท้ายเนี่ยไปถึงหน้าเนี่ยโอ้โหนะครับประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนเลยนะถือว่ากว้าง ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะมาดูภายในตอนสองกันบ้างดีกว่านะครับนี่ฮะ ภายในนะครับประตูเนาะไม่มีร่องรอยเอ่อ ยังไม่ด่างนะครับไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับ ประตูเนี่ยนี่น็อตไม่มีขยับนะลูกค้า แท้เดิมรอบคันนะครับ mark คิว ซี แต้มสีอยู่ครบนะได้เป็นเบาะหนังคุมโทนสีดำมาให้นะครับฝ้าเนี่ยออกเป็นสีเทานะ เพิ่มความสว่างเพิ่มมิติของตัวรถนะครับนี่ฮะเดินทางแล้วโปร่งสบายนะครับแอร์ตอนสองกับตอนสามเนี่ยสามารถปรับได้ตรงนี้นะฮะนะครับแอร์แยกอิสระจากคู่หน้านะครับ นี่ตัวไฟไฟห้องเก๋งก็เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางนี่เห็นไหมมีแอร์มาให้นะครับอีกนะครับแล้วพร้อมกับตัวช่อง ชาร์จนะครับ ยู เอส บี สองจุดนะครับโอ้โหพื้นที่ ใช้งานเนี่ยสะดวกสบายจริงๆนะครับ เตรียมออปชันให้มาเยอะนะครับนี่ อ่ะคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะอ่ะนี่เป็น smart นะครับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เปิดได้ทั้งซ้ายและขวานะ ไม่ได้มีฝั่งเดียวนะครับเนี่ยครับแผ่นเพจนะเลขเครื่องเลขถังนะครับ ไม่มีร่องรอย ชนชนแปะมานะครับสติกเกอร์คา แอร์แบ็กอยู่ครบนะครับเนี่ยรถเช็คระยะเข้าศูนย์ต่อเนื่องนะครับ เลขไมล์ปัจจุบันเนี่ย เจ็ดหมื่นหกพันโลนะครับ เข้าไปล่าสุดเมื่อเจ็ดหมื่น หนึ่งพันโลนะครับนี่ฮะ ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะ เป็นรถมือเดียวนะครับนะ นี่ฮะ ภาพภายในนะเบาะฟูๆตึงๆนะครับ อ่าแผงประตูเห็นไหมฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะลูกค้าใช้งานน้อยมาก นี่รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปชมฝั่งคนขับนะ ผมขออนุญาตไปฝั่งนู้นเนาะ นะครับนี่ฮะ สวยจริงนะครับคันนี้ยางปียี่สิบสามด้วยดอกเหลือลึกๆเลยนะครับ ตัวล้อแม็กอลลอยเนี่ยไม่มีคูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทนะครับ คันนี้อย่างที่แจ้งไปนะเป็น สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบแปด นะครับ เอ่อเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลนะ นี่ฮะคนขับนะได้เป็นเบาะ ไฟฟ้านะปรับแปดทิศทางนะครับ เป็นแอร์แบ็กแปดใบด้วยนะครับ ลูกค้านะ นี่ฮะ ไม่มี ร่องรอยขีดข่วนตัว อักษรไม่มีเลือนรีจางนะครับอ่ะพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะครับ มีพร้อม cruise control ได้นะครับ มีคำสั่งเสียงนะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาต หยิบกุญแจนะครับสตาร์ทให้ดูนะนี่ฮะกุญแจเป็นรีโมทนะกุญแจได้มาครบทั้งสองดอกเลยนะครับ ลูกค้า นะได้มาครบนะสองดอกนะ เห็นไหม นะครับ โอเค มาลองสตาร์ทเป็น push start นะ เปิด ฝาท้ายได้จากตรงนี้นะครับ เรามีตัวกันลื่นไถลให้นะครับ อันนี้เป็นปรับระดับโคมไฟหน้านะ เวลาที่ไฟเราไปแยงตาคันข้างหน้านะครับ นี่ นะครับเรือนไมล์นะ เป็นดิจิตอลนะครับ ทั้งคันนะ ทั้งวัดรอบทั้งน้ำมันแล้วก็ตัว เข็มไมล์นะครับ อ่ะ เนี่ยฮะภายใน ห้องเก๋งนะครับ ที่เก็บแว่นนะดีไซน์ออกมาถือว่าใช้ได้นะทำออกมาเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับเนี่ย เปิดปิดง่ายเพียงแค่สัมผัสแค่นั้นเองนะครับ จอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานนะนะครับแอร์แบบออโต้นะครับผม นี่มีมีตัวเอ่อ eco mode นะครับ นะโหมดประหยัด เชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็มีเป็นเบรกมือไฟฟ้านะมี เบรกโฮก็มีมาให้นะครับ ตัว power outlet เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่วาง พวงกุญแจอะไรต่างๆได้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำให้มาสองช่องนะครับ นี่รัด มีตัว รัด นะครับ แก้วด้วยเนาะมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยู เอส บี มาสอง สองพอร์ตนะครับ แล้วก็ power outlet นะ นี่นะครับ อ่ะใครสนใจหาอยู่นะครับ คันนี้นะครับ Honda CRV นะครับ ปี สองศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ รถมือเดียวนะ ประวัติดีประวัติศูนย์นะครับ คันนี้เลขไมล์ปัจจุบันนะ เจ็ดหมื่น หกพัน นะครับ หนึ่งร้อยหกกิโลนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้ารายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ออกคนเดียวได้นะครับ ไม่ต้องค้ำเนาะนะครับ คันนี้นะครับเอ่อผมแถมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างสปาทำความสะอาดแค่นั้นเองนะ เราการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนนะครับ คันนี้สนนราคาเปิดให้เพียงแค่ เจ็ดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดงล้านห้ากว่าๆนะนะครับ คันนี้รถมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ กับเลขไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะครับ รถมือเดียวประวัติดีประวัติศูนย์นะครับ ใครสนใจหารถ Honda CRV เจ็ดที่นั่งด้วยนะครับ นะครับ ไว้ใช้งานนะ ผมทักหาผมได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะครับ หรือว่าต้องการมาดูรถทดลองขับด้วยตัวเองก็ได้นะครับ ที่เสรีไทยนะครับ หกสิบแปด นะครับ นะฮะสามารถที่จะโทรเพื่อมานัดหมายไว้ก่อนได้เนาะเพราะว่าผมจะได้เตรียมรถให้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวรถไปจอดอยู่ใน สต็อกในโกดังนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ไม่ต้องมานั่งรอนะครับ โอเค ก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการ มารีวิวรถเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เป็นข้อมูลของลูกค้านะครับ ว่าเป็นข้อมูลเปรียบเทียบเนาะเผื่ออยากต้องการออกรถนะฮะโอเค ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ